รู้หรือเปล่าครับว่าโล่ผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนหรือว่าปุ่มเงิน YouTube เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์อะไร วันนี้นะครับเราก็จะมา unbox เจ้านี่กันนะครับนี่น่าจะรู้อยู่แล้วมันคืออะไรนะครับใครที่ยังไม่รู้ก็ดูต่อไปก็แล้วกันโอเคก็ส่งมาจากอเมริกาเลยนะครับเห็นคนอื่นเขาใช้คัตเตอร์กรีดกันผมกลัวว่ามันจะเป็นรอยนะก็เลยค่อยๆเอากรรไกรตัดดีกว่าจะหาว่าถ้าเกิดเปิดมาแล้วมันไม่ใช่ตั้งกล้องไว้นาน ช่วงเปิดมาก็เจอโลโก้เลยนะครับ ชัดเจนไม่มีของอะไรข้างในกล่องนี้แล้วครับทำไมของช่องอื่นเขาจะเป็นแบบมีนิ่มๆๆอะไรของผมมีแค่นี้เองอะไม่เหมือนของคนอื่นเลยอ๋อแต่ที่เหมือนกันคือเป็นรอยมาเหมือนกันนะครับให้ดูรอยนะนี่เห็นไหม BossKerati นะครับตอนนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เปิดเลยดีกว่าชนะตา อันนี้นะครับก็เป็นจดหมายที่ ซี อี โอ YouTube เขาเขียนมาให้นะครับประมาณแบบว่าเออเนี่ยดีใจด้วยนะอะไรอย่างนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณซูซานครับผมอ่ะเราจะมาดูกันว่าชื่อช่องจะสะกดถูกหรือเปล่านะครับชู ไอ้ยะตื่นเต้นอยู่ไงเนี่ยปุ่มเงินครับอุ้ยมัน ได้ยินเสียงไหมมันแบบไม่ไม่แน่นอะเอาไว้เสียง ซี เอ็ม ซี ได้ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับเจาะรูมาให้แล้วเผื่อเราจะเอาไปแขวนตะปูอะไรในบนกำแพงอะไรอย่างนี้นะครับนึกว่าวัสดุก็จะแจ่มกว่านี้นะแต่ก็โอเคละดีใจแล้วก็ขอบคุณ YouTube นะครับที่สะกดชื่อผมถูกนะครับ BossKerati congratulations for surpassing หนึ่งแสน subscribers yeah ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ทำให้ผมมาถึงวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องที่คอยสนับสนุนผมทุกวันนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทุกๆคนนะครับที่อยู่ในกล้องตอนนี้นะครับที่สนับสนุนให้ผมมาถึงวันนี้นะครับมีผู้ติดตาม ตั้งหนึ่งแสนกว่าคนนะครับ อ่าอืม
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติกืดกืดกืด
มาใช้แทนนาฬิกานะครับไม่รู้จะดูเวลาไปทำไมเดี๋ยวนี้นะเวลาไม่ได้สำคัญละตัวเลขซับสำคัญกว่า นะทั้งหมดเมื่อกี้ทั้งหมดก็คือล้อเล่นนะครับสำหรับใครที่ดูไม่ออกก็เอาการโง่ไปใบหนึ่งก็แล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวจะพูดจริงๆละคืออยากจะบอกว่าจริงๆตัวเลขทั้งหมดมันไม่ได้มีอะไรสำคัญเลยถ้าเกิดไม่มีคนดูจริงๆก็จะขอขอบคุณคนดูทุกคนมากๆนะครับทั้งที่ติดตามแล้วก็ไม่ติดตามถ้าเกิดไม่มีคนดูก็คงไม่มี BossKerati จนถึงทุกวันนี้นะอ่ะงั้นก็แล้วแต่นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรได้ที่คุณชอบทำนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Let me shot it.